นี่ตอนนี้นะเพื่อนเราก็อยู่ที่ร้านอุ๋งอิ๋งนี่อาหารตามสั่งนั้นเพื่อน ก็อยู่ที่เส้นนี้เลย อ่ากุดหมากเห็บ แล้วก็แวงแวงใหญ่นะนี่ทางนี้ ก็อยู่ซ้ายมือนั้นเพื่อนก็เป็นร้านเปิดใหม่นะ ก็จะมี อ่าโต๊ะ นี่ตามนี้เลยก็มีอยู่ประมาณสามสี่โต๊ะนั้นเพื่อนแม่ค้าเปิดทุกวันไหมเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ
อ่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
แปดโมงค่ะ ถึงประมาณห้าโมงค่ะ
แปดโมงถึงห้าโมงถ้าอยู่ในกุดหมากเห็บก็เบอร์เบอร์โทรสั่งได้
ใช่ค่ะ
อืม เบอร์โทรยังไม่มีเนาะ
มีค่ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะฝาก
ศูนย์เก้าสาม
เบอร์หน่อย ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดห้าสี่ห้า
เจ็ดห้าสี่ห้า
หกสองเจ็ดค่ะ
หกสองเจ็ด
ค่ะ
ก็ติดต่อแม่อุ๋งอิ๋งได้เลย
ได้ค่ะ
นี่ก็อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราดูบรรยากาศภายในร้าน ก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น อ่าซุ้มนี่ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์อุลตร้าแมน
อ่าบ้านนะกำลังสร้างนะเพื่อนแล้วก็ เอ่อ นี่ก็เป็นอนาคตก็จะเป็นแบบว่าเป็นสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยสระสระน้ำทั่วไปเนาะ นี่นี่ก็เป็น ซุ้มเนาะก็ขาย เรียบร้อย นี่ห้าสี่นะเพื่อนๆไม่ถูกนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำไม่ใช่สระว่ายน้ำอ่าเป็นบ่ออนาคตก็เลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรอย่างงี้ นี่ ราคาเป็นไงบ้างถ้ามีไข่ดาวแพงไหมอ่ะแม่ค้า
ไข่ดาวเพิ่มสิบบาทค่ะ
ไข่ดาวเพิ่มสิบบาทถ้าธรรมดาก็เท่าไหร่
ธรรมดาสี่สิบค่ะ
ธรรมดาสี่สิบอ๋อเพิ่มไข่ดาวก็เป็น
แต่ว่ากะเพราหมูกรอบห้าสิบนะคะ
อ่าข้าวหมูกรอบถ้าถ้าไม่มีไข่ดาวก็ห้าสิบนะประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ก็หาไม่ยากนะเพื่อนๆอยู่โซนโซนนี้เลยนี่ ประมาณนี้
ไม่กินมานอนเล่นก็ยังดีค่ะ
เออมานั่งเล่นนะก็ได้นะเพื่อน โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ